เข้าสู่เรื่องสุดท้ายนะฮะแล้วก็อยู่ในโหมดของอยากให้ดูในสัปดาห์นี้เป็นหนังที่ชื่อว่า The Worst Person in the World นะครับหัวใจไม่สงบอยากจบที่เธอชื่ออย่างนี้ก็หนังรักแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า มันไม่ใช่หนังรักแบบสักเรื่องนึงแต่เป็นหนังรักจากประเทศนอร์เวย์นะครับความสำคัญของมันคือ มันเป็นหนังรักที่ได้เข้าชิงออสการ์บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมนะ มันไม่ใช่หนังที่แบบหนังรักแบบไก่กาโอ้เป็น rom-com สักเรื่องนึงที่มี background เป็นต่างประเทศไม่ใช่นะ มันคือหนังรักที่สามารถที่จะไปเข้าชิงบทดั้งเดิมยอดเยี่ยมชนะหนังอเมริกันหลายต่อหลายเรื่องไปได้นะผมบอกตรงนะการที่หนังต่างประเทศสักเรื่องนึงเนี่ยจะไปชิงในสาขาที่เป็นสาขาที่ไม่ใช่สาขานักแสดงอ่ะเป็นสาขาเรื่องบทสาขาหนังยอดเยี่ยมเนี่ยถือว่าเป็นความแบบความมหัศจรรย์นะแล้วหนังที่เป็นหนังรักเรื่องนี้สามารถทำได้นะครับพล็อตของหนังคืออะไรพล็อตของหนังเนี่ยเป็นเรื่องราวของจูลี่นะครับคือเป็นเหมือนกับเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ใช้ชีวิตเหมือนว่ายังหาค้นหาตัวเองไม่เจอว่านี่อยากเป็นชีวิตที่อยากมีหรือเปล่านะครับจนกระทั่งเจอเธอก็เลยต้องมีความสัมพันธ์กับเหมือนกับเป็นนักเขียน comic อายุมากคนนึงกับนักศึกษาหนุ่มที่แบบใช้ชีวิตแบบสุดชิลคนนึงคือเหมือนกับว่าเธอใช้ชีวิตอยู่แบบว่าเหมือนกับว่าต้องเลือกคนใดคนหนึ่งนะครับซึ่งพล็อตเนี่ยมันดู rom-com ไม่ได้มีอะไรนะจนกระทั่งคุณได้ดูตัวอย่างแล้วคุณจะรู้สึกว่าหนังมันมีความดราม่าระดับหนึ่งการที่แบบตัวละครที่แบบมีวิธีพูดวิธีคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นรวมทั้งเขาเรียกว่าการเล่าเรื่องเชิงเหนือจริงบางอย่างที่เหมือนว่ามันมีฉากที่เหมือนกับว่าเธอทั้งโลกมันหยุดลงอ่ะแล้วก็มีเธอเดินไปหาแฟนผู้ชายคนหนึ่งที่เธออยากจะเจออะไรเงี้ยมันมีความเหนือจริงมันมีความแปลกประหลาดบางอย่างอยู่ซึ่งผมว่านั่นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ยอดเยี่ยมนะอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นนักแสดงนะครับเพราะว่านักแสดงขออนุญาตอ่านชื่อนะเพราะผม ไม่คุ้นชื่อ คุณเรติน่าเรซาวานะครับเธอเป็นนักแสดงชาวนอร์เวย์นะครับเธอเนี่ยนะครับได้รางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากเทศกาลหนังเมืองคานมาเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ก็มี2องค์ประกอบที่ผมรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะเจ๋งมากทั้งบทที่ยอดเยี่ยมที่ได้ที่เข้าชิงออสการ์แล้วก็นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมที่ได้จากเทศกาลหนังเมืองคานนะครับที่สำคัญคือส่วนของนักวิจารณ์นะครับตอนนี้มีนักวิจารณ์ ดูหนังเรื่องนี้มาแล้ว154คนนะครับมีคนชอบหนังเรื่องนี้ถึง 97% 97% เยอะนะจาก 100% นะครับส่วนคนดูทั่วไปเนี่ยตอนนี้มีคนชอบหนังเรื่องนี้ถูก 87% ก็สูงนะถึงอาจจะไม่เท่านักวิจารณ์ก็สูงก็แสดงว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่หนังที่ดูยากแม้ว่าชนะคานมาแม้จะเข้าชิงออสการ์บทดั้งเดิมยอดเยี่ยมแต่มันต้องไม่ใช่หนังที่ดูยากแน่ๆเพราะถ้าหนังที่ดูยากมันต้องแบบ คนดูชอบ 50% 40% นะแต่นี่ 87% ก็ถือว่าเป็นคนที่น่าจะดูง่ายเพราะฉะนั้นก็เลยก็อยากให้ดูเรื่องนี้จริงๆเพราะว่านานๆทีเราจะเห็นหนังที่แบบเป็นหนังที่มันมีความเป็นหนังอาร์ตเพราะไปที่คานได้แต่ก็ได้ชิงบทยอดเยี่ยมของออสการ์ในขณะเดียวกันนักวิจารณ์ก็ชอบคนดูก็ชอบมันเป็นหนังที่น่าจะดีด้วยดูง่ายด้วยดูสนุกด้วยแถมผมไปดูจอนราของหนังชนิดของหนังเขาบอกเป็น comedy ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะ เหมาะเจาะแล้วสำหรับใครที่อยากจะเฮ้ยอยากจะเริ่มดูหนังยุโรปสักเรื่องนึงเราดูหนังอังกฤษเราดูหนัง อเมริกันดูหนังไทยดูหนังเกาหลีดูหนังญี่ปุ่นแล้วลองเปิดใจดูหนังยุโรปไหมว่าสไตล์วิธีคิดวิธีสร้างฉากหลังผู้คนในยุโรปเขามีความแตกต่างว่าทางวัฒนธรรมจากอเมริกันหรืออังกฤษมากน้อยแค่ไหนผมไม่เคยดูหนังนอร์เวย์มาก่อนในชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือครั้งแรกเหมือนกันที่ผมจะดูหนังนอร์เวย์นะเพราะฉะนั้นก็เลยตื่นเต้นเหมือนกันสำหรับ The Worst Person in the World แล้วก็อยากให้ดูมากๆนะสำหรับหนังเรื่องนี้นะจ๊ะ
Ja, jeg elsker deg. Men jeg elsker deg ikke.
ก็ขอบคุณ